สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็คือว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์เมื่อวานนี้ขึ้นมาโต้ตอบกลับอย่างเผ็ดร้อนเลยอ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องหญิงหน่อยนะฮะบาร์ข้างล่างนี่เป็นเรื่องหญิงหน่อยตอนนี้กำลังเป็นข่าวเรื่องของคุณจตุพรจวกอยู่แล้วการที่คุณจตุพรขึ้นมาพูดเนี่ยนะครับได้จวกไปถึงเพื่อไทยว่ารัฐบาลที่ผ่านมาของเพื่อไทยเนี่ยพังก็เพราะว่าเจ๊คนหนึ่งแล้วเจ๊ใหญ่คนนี้แหละก็เป็นคนที่กำลังจะมาเนี่ยมีผลกับชาวเชียงใหม่อีกเพราะว่าเลือกสวกองเนี่ยมาเป็นตัวแทนสมัครของเพื่อไทยคุณจตุพรเนี่ยไล่มาตั้งแต่บอกว่าตอนที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเมื่อปี
อืม อืม
57 ตอนนั้นคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์ผู้สมัครที่คุณจตุพรสนับสนุนตอนนี้เนี่ยนะเป็นนายกอบจอยู่เป็นนายกอบจคนเดียวของประเทศเลยที่ถูกจับติดคุกเมื่อกรกฎาคมปี 59 เพราะรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ 60 แล้วถูกคำสั่งมาตรา 44 ให้ยุติการทำหน้าที่นายกอบจเชียงใหม่ 2 ปี ตอนที่เขาขังอยู่ในคุกเนี่ยเจ๊คนนี้ก็ไปชูมืออีกคนให้มาลงสมัครอบจเชียงใหม่แทนเลยแต่พอต่อมาคุณบุญเลิศเนี่ยได้กลับมาทำหน้าที่นายกอบจตามเดิมในปี 2561 คุณบุญเลิศก็ถูกใส่ร้ายว่าไปเข้ากับพรรคพลังประชารัฐโดยมีการนำรูปถ่ายของคุณบุญเลิศกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาอ้างเป็นหลักฐานแล้วกล่าวหาซ้ำเติมว่าทรยศเพื่อไทยไปอยู่กับเผด็จการ คุณจตุพรบอกว่าถ้าเพื่อไทยมีมาตรฐานจริงคงไม่เอาคนของพลังประชารัฐมาลงสมัครนายกอบจนครพนมในนามพรรคเพื่อไทยแล้วมายกย่องเป็นนักประชาธิปไตยอีกในขณะที่บุญเลิศเขาไม่เคยทิ้งพรรคซื่อสัตย์มาตลอดกลับถูกใส่ร้ายว่าไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐเพื่อไทยไม่ยุติธรรมและไม่มีมาตรฐาน คุณจตุพรบอกอีกประเด็นที่รับไม่ได้ที่สุดก็คือว่าตัวแทนเพื่อไทยที่ลงนายกอบจเชียงใหม่เนี่ยเป็นคนเชียงรายแล้ว เป็น ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพยานคนสำคัญในคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
อืม
จำได้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีการพลิกคดีจะสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเขาอ้างพยานในที่เกิดเหตุที่บอกว่าบอสขับไม่เร็วหรอก
ค่ะ
พยานคนนั้นคือจารุชาติมาศทองที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วบางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าอุบัติเหตุจริงหรือถูกปิดปาก
ค่ะ
จารุชาติมาศทองผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดกับอดีตสวเชียงใหม่ที่ชื่อนายชอช้าง จึงขอถามว่าเป็นคนเดียวกับที่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วมาลงนายกอบจเชียงใหม่เพื่อไทยหรือไม่ คุณจตุพรบอกว่าผมจึงออกมาสนับสนุนคุณบุญเลิศขอถามพรรคเพื่อไทยว่าทำไมเอาคนแบบนี้มาสมัครผมรับไม่ได้ และนำสิ่งนี้มาบอกคนเชียงใหม่เพราะอดีตนายกทักษิณยิ่งลักษณ์ออกมาเชียร์คนนั้นซึ่งครั้งนี้ผมขอเห็นต่างกับเจ๊ที่คนเชียงใหม่รู้ดีว่าเจ๊ไหนรัฐบาลที่ผ่านมาพังก็เพราะเจ๊และอบจเชียงใหม่ก็กำลังจะพังเพราะเจ๊อีกผมไม่ได้ลาออกจากพรรคไม่ได้เผาพรรคคนที่เผาพรรคคือเจ๊ที่ผ่านมาทั้งหมดก็เจ๊นี่แหละไม่คำนึงถึงหัวใจใครเลย ไม่รู้เจ๊ไหน
อ่า ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
พระครูบาศรีวิชัย ว่านายจตุพรพรหมพันธ์และนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ ซึ่งกำลังจะเป็นนายกเชียงใหม่อีกครั้งนั้นขอปฏิญาณตนว่าเราสองคนและคณะทั้งหมดไม่มีวันไปอยู่กับพลังประชารัฐไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าโดยเด็ดขาดครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราเนี่ยนะครับเดินทางด้วยความยากลำบาก หลายคนก็ต้องการจะบอกว่า ผมกับนายกทักษิณ จะต้องหักกันผมบอกว่าผมรักนายกทักษิณ ผมรักนายกยิ่งลักษณ์ แต่ผมรับไม่ได้กับเจ๊จริงๆครับพี่น้องสันกำแพงรับกับเจ๊ได้ครับ คนเขาด่ากันทั้งประเทศไทย เจ๊จะทำอะไรก็ได้พรบสุดซอยนะครับถ้าทำอย่างไม่ทำอย่างนี้ไม่รักเรา รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ไม่พัง ฟังกันเสียบ้างเรื่องก็ไม่เกิน มีเรื่องผมก็กลับไปช่วยอีก ผมเรียนกับพี่น้องว่าเราพังเพราะเจ๊กันมามากแล้วเพราะฉะนั้นเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้อย่าให้เจ๊มาพังเชียงใหม่อีกนะครับ
ไม่รู้เจ๊ไหนเหมือนกันนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณเครื่องแต่งกายจากแอลออมผมและเจ๊กาวาวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ